ฝนจะมาแล้วครับ ช่วยๆกันครับ หางก็ต้องได้ใช้ครับนี่ กลัวไม่ทันฝนครับ นู่นครับเห็นไหมฝนครับคุณ นู่นครับฝนครับ ฝนมาแล้วครับ ตักก็ช่วยกันครับนู่นรถตัก ฝับระบายเร็วๆหน่อยครับผมฝนมาแล้ว แค่นี้แหละครับ กลัวฝนครับผมฝนมาแล้วครับ เห็นไหมครับหางครับผมหางอเนกประสงค์ของเราก็ ใช้งานช่วยๆกันครับผมจะได้เสร็จไวๆ ไปแล้วครับนุ่นโอ้โห เบาๆเบาๆเบาๆ เบาๆเบาๆนี่แหละข้อเสียครับ จะกระโดดนิดหน่อย ฝนจะมาแล้วครับผม แน่นะครับ โอเคครับผม